มรสุมเข้าไทย เหนืออีสานทำให้ภาคเหนืออีสานรับฝนตกหนัก 80% และพื้นที่กรุงเทพมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นในวันนี้ https://www.bangkokbusiness.com/category/new/new-update วันนี้ระบุว่าพายุดีเปรสชันบัวลอย บิวลอยกำลังลงปะทะในแขวงหลวงน้ำทาประเทศลาว โดยคาดว่าจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนและภาคเหนือตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย นอกจากนี้ภาคเหนืออีสานถูกกล่าวถึงว่าอาจมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องจนเกินไปโดยเฉพาะบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่สุโขทัยและลำปางซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งขอให้ประชาชนระมัดระวังก่อนวันนี้ การพยากรณ์อากาศระบุว่า 6 นาฬิกาวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองอย่าง70%ในภาคเหนือพร้อมลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมงในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแม่ฮ่องสอนระนองและพังงาจะมีฝนฟ้าคะนอง70%และลมแรงความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกรวมทั้งพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และนครศรีธรรมราชจะมีฝนฟ้าคะนอง60%และลมแรงความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงในขณะที่ทะเลอันดามันในภาคใต้จะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรในขณะที่ภาคกลางนครสวรรค์ภูเก็ตและกรุงเทพจะมีฝนฟ้าคะนอง70%และลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมง